สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังชมช่อง YouTube รอง289นะครับ คันนี้นะครับ ทะเบียนวแหวนมม้า4287กรุงเทพมหานครนะครับอีซูซุนะครับผมนะฮะ ปี 2002 นะครับ4ประตูนะครับผมโอ้โหล้อแม็ก ยางสวยงามมากเลยนะครับยางใหม่ๆเลยนะครับล้อแม็กก็ยังไม่เป็นรอยเลยนะครับเป็นล้อแม็กแบบ นะครับ ยูสตาร์นะครับยูสตาร์ นะครับ Racing นะครับ อ่ะ มาดูด้านในหน่อยนะครับผมด้านในก็ ดูมีความสวยงามมากๆเลยนะครับนะฮะ ทุกอย่างเดิมครับหน้าเดิมหลังเดิมนะครับ เชื่องใช้ได้งานได้ปกตินะครับ ราคานะครับราคาเปิดไว้ที่ 179,000 บาทเท่านั้นนะครับผมนะฮะรันคันนี้นะครับผมนะฮะ นี่ครับ ด้านหลังก็ ดูสวยงามนะครับผม แต่เป็นเครื่อง 3.0 นะครับ ไดเทอร์โบนะครับ นี่ใช้ 4 wheel ได้ด้วยครับคันนี้ครับ ราคาเบาๆนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับได้เลือก นะครับอีกหนึ่งคันกันแล้วกันนะครับนี่รถช่างโยนะครับเทิร์นเข้ามานะครับท่านโยบอกว่าใส่แค่ กุญแจก็สตาร์ทขับได้เลยนะครับผมโอ้โหสวยงามมากครับคันนี้สนใจโทรมาที่เบอร์ 0985186039 หรือเบอร์ 0813982928 นะครับคันนี้นะครับผมนะฮะ ตั้งไว้ราคา 179,000 บาทนะครับ นะครับขายเงินสดเท่านั้นนะครับคันนี้ครับ ต่อมาครับเจ้าคันนี้ครับผมนะฮะหัวจรวดปี 2002 นะครับ ราคา อันนี้อยู่ที่ 158,000 บาทนะครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ 158,000 บาทนะครับ เป็นเครื่องดีเซลครับเครื่อง 3,000 เช่นเดียวกันครับ ไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับวันนี้ พาไปดูหลายๆคันเลยนะครับ รถนะครับ มาเจ้าคันนี้เป็นหัวจรวดนะครับหัวจรวด ปี 2002 เช่นเดียวกันนะครับ แต่คันนี้นี่ดูสวยงามมากเลยนะครับด้านบนนี่แต่ง VIP ด้วยนะครับ เบาะนะครับเบาะเบอร์ก็สมบูรณ์แบบนะเป็นเบาะ4แถวนะครับคันนี้ นะครับ มีทีวีด้วยครับข้างบนนะครับเป็นทีวี พับซ่อนไว้นะครับ เป็นของถ้าจำไม่ผิดเป็นของ LG ด้วยนะครับ เป็นทีวีจอแบนนะครับ 175,000 บาทครับคันนี้ปี 02 นะครับ เครื่องผมไฟหน้าผมเอาไปขัดอยู่นะครับ นี่มาคันนี้ครับนี่ทะเบียนพัทลุงครับ นะครับ2042นะครับ2042คันนี้นะครับก็เป็นปี 2004 จัดไฟแนนซ์ได้นะครับขายราคา 185,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนะฮะ มีค่าใช้จ่ายนะครับทุกคันรอง289ถ้าจัดไฟแนนซ์มีค่าใช้จ่ายค่าจัดค่าโอน 10,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะฮะด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นเครื่อง 3,000 เหมือนกันดีเซลครับ โอเคครับ วันนี้ผมพามาดูแค่3คันตรงนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ